ยังไง
คือนี่นี่เห็นไหมปิดฉากรักห้าปีไฮโซพกเลิกอ้ำ อ่ะทีนี้หลายคนพูดถึงมือที่สามว่าจะมีไหมเออบางคนก็เอาภาพมาให้ดูกันด้วยนะคะแล้วก็มีเดือดการเดือดร้อนที่ดาราบางคนต้องออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันมันไม่ใช่อย่างที่ข่าวเขาลือนะคะมาวันนี้ค่ะต้องยอมรับเลยคู่นี้เขาเลิกกันจริงๆแล้วเพราะผู้ชายเป็นคนออกมายืนยันเลยนะคะไฮโซพกบอกเลิกกันมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะแล้วล่าสุดนี้คุณอ้ำ ไปงานที่บ้านพี่เอนะผู้จัดการส่วนตัวนั่นแหละแล้วปรากฏว่ารู้เลยว่าเพื่อนนะต้องเมาเรื่องนี้อยู่แน่ๆเธออัดคลิปมาค่ะแล้วก็เป็นคลิปแบบนี้ให้ได้ดูกันไปดูค่ะ
เพื่อนต้องเมาฉันแน่เลยวันนี้ฉันต้องแอบมาดู
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ฉันจะบอกว่าอะไรป่ะทุกคนต้องเมาฉันอยู่เรื่องฉันมันใหญ่มาก ฉันรู้ว่าทุกคนต้องเมาฉัน ฉันก็เลยแบบว่าเอ๊ะฉันนอนหลับอ่ะฉันคงพักผ่อนไม่เต็มที่ อยู่ที่นู่นก็รู้สึกจะสะดุ้งตลอด แล้วก็รีบพุ่งมาเลยว่า
เห็นไหม
แม่ก็ลันลาเนาะแม่เนาะ
เอ อยังยิ้มได้
ยิ้มได้คือจบลงด้วยดีแหละคือก่อนหน้านี้เขาเมาส์กันก่อนนะพี่ก้อยเนาะ
เออ อ่า
คือเขาเมาส์ก่อนว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นอยู่ด้วยกันทำไมอ้ำอยู่แต่กับเพื่อนโดยเฉพาะเขาดาวปีใหม่
ถูก เขาดาวนี้น่าจะอยู่กับแฟน
เออคนตามส่องเขาก็แบบเอ๊ะเอ๊ะกันอยู่เอ๊ะเอ๊ะวอเอ๊ะเอ๊ะกันอยู่
เออ เขาไปดูเลยนะว่ารูปคู่ที่เคยโพสต์กันเนี่ยรูปสุดท้ายเมื่อไหร่
เออ
เฮ้ยทำไมมันนานแล้วอ่ะทำไมมันหลายเดือนแล้วอ่ะและเนี่ยค่ะพี่เอสุปชัยลงไว้ใน
เออ
ไอ จี เมื่อสามวันก่อนขึ้นแคปชั่นว่าในขณะที่กำลังเมาน้องอ้ำอยู่พอดีน้องอ้ำก็มาวงแตกเลยสิคะ
แตกจ้า
<laughs> อันนี้วงแตกของจริงนะคือในวันนั้นนะอ้ำมีการโพสต์รูปด้วยนะนั่งร่วมวงกินข้าวที่บ้านพี่เอเขียนแคปชั่นว่าเมื่อเรารู้ว่าเพื่อนกำลังทอดปลานิลเราเราก็เลยต้องรีบไปหาประมาณนี้นะคะตอนนี้ตัวไม่เกรียมไปละเออ
อืมคือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงแคปชั่นของของโพสเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ไอ้คอมเมนต์น่ะ
ค่ะ อู้เยอะ
ไอ้คอมเมนต์ไม่มันคอมเมนต์ของอ้ำพัชราภาทีมงานเขาไปแคปออกมาแล้วด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไป
เออ ใช่คือทีนี้หลายคนก็เลยบอกเอ๊ะมันต้องเป็นเรื่องนั้นแน่ๆเลยเรื่องความสัมพันธ์กับไฮโซโพกไฮโซโพกประธานวงพรประภาอันนี้เป็นชื่อของเขานั่นเองนะคะก็คือแฟนหนุ่มที่หลายคนบอกเฮ้ยเลิกกันแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เออ ห้าปีเนี่ยนานนะ
ใช่คือแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้วอะเอาจริงๆนะเพราะว่าคุ้นเคยกันทั้งสองครอบครัวเลยนะ
เอาจริงเราพูดจริงๆนะความรักของอ้ำทุกคนลุ้นมาไม่ว่าจะครั้งไหนก็แล้วแต่แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จครั้งนี้เขาบอกมีแววสุดแต่ก็ยังปิดฉากลงคนก็เลยแบบเห็นใจอ้ำเหมือนอ้ำไม่มีดวงด้านความรักอ่ะ
ใช่ อืม เออหลายคนก็สงสารคุณอ้ำกันนะคะและแหมคือแบบผู้หญิงอะเนาะเอาอย่างนี้ละกันนะเวลาคบใครก็หวังที่จะลงหลักปักฐานด้วยและยิ่งมันมีข่าวว่ามีมือที่สาม
เออ เออนั่นแหละที่คนอยากรู้
นั่นแหละเมื่อวันก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณเต๋าทีวีภูนักข่าวบันเทิงก็มาโพสต์ข้อความปริศนาบอกน้องก็กลัวหลงดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดัง
อืม
ตาดีเข้าไปถามคำตอบก็คือหนูกลัวหลงค่ะ
นี่แหละคุณเต๋าเนี่ยโพสให้เป็นประเด็นว่าดาราที่เดินจับมือแฟนหนุ่มเขาก็ตีความว่าดาราคนนั้นคือใครแฟนหนุ่มก็ไฮโซพกถูกไหม
อืม อ่า
จับมือกันเหรอหรือยังไงก็ยังเป็นปริศนาอยู่
เออ ถูกแล้วเขาบอกใครอีกดาราสาวมอม้าอ้าวมีอักษรย่อมาอีก
เออมันก็หลายคนนะ
ใช่
น้องมิวก็มีสามีแล้วไม่ใช่ตัดทิ้ง
เออ
น้องใครอีก
น้องมีน
น้องมีนเออน้องมีน
เออน้องมีนก็ไปออกมาปฏิเสธแล้วอ่ะ
เออปฏิเสธแล้วมีใครอีกนะ
เออ มีใครอีกอ่ะ
น้อง
น้องหมีแชร์
<laughs> ลีค่ะ
มี
แหมมาทีเอาฮาเลยนะพี่อู๋นี่
เออโยงเข้าไปได้เนาะ
น้องหมิวหมิวก็ไม่น้องแล้วเนาะคุณแม่ไปแล้วด้วย
เออ เนี่ยค่ะคือหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นระดับนางเอกด้วยอ่ะมอม้ามอม้าพยางค์เดียวเนี่ยเออแฟนๆของอ้ำนะคะที่เขาตามข่าวนี้เขาไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยนะ
นางเอกด้วยเหรอ ที่